สวัสดีครับผมหมูว่า A18 ครับวันนี้นะครับเราก็เดินทางนะครับมาเซ็นสัญญากับ owner เรานะครับที่โรงงานนะครับบริษัทเมสเซอร์สเปเชียลตี้แก๊สจำกัดนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับเรามาเซ็นสัญญานะครับมาวางแผนงานเรื่องวัสดุเรื่องอุปกรณ์เรื่อง sequence ของงานนะครับเพื่อ set up นะครับก่อนที่เราจะไป kick off นะครับวันที่ 15 เดือน 9 68 นะครับซึ่งบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
อาจจะต้อง recheck ว่าท่อน้ำมันจะลบกลับเข้ามาหรือเปล่า ต้องกบของเดิมทาสีเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละปัญหาหลักคือตรงนี้คือต้องให้ลงแล้วก็มันเก่าแล้วถูกไหมพี่เอก
ปัญหาคือเวลาฝนตกเยอะๆมันซึมมาจากด้านข้างด้วยอะไรด้วย
ปริมาณน้ำวันที่มันฉุกเฉินจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ
คืออาจจะมีบ้างแหละแต่ว่าพยายาม protect ให้มันแบบดีที่สุดอ่ะ อันนี้ก็สกัดซ่อม ซ่อมเสร็จปุ๊บในอนาคตก็เอามันรู้เบิ้ลเลยนะชีวิตลงไปเลยให้น้ำมันซึมลงไป ให้มาดูพร้อมกันเพราะว่าถ้าไม่ดูพร้อมกันมันจะมีประเด็น ได้ recheck ตามระบบเราแหละแล้วก็ล้างให้รอบนึงแล้วใส่ลงรูปไป
ครับและนี่คือบรรยากาศนะครับในการสำรวจนะครับแล้วก็เดินทางมาเซ็นสัญญากับ owner เรานะครับที่โรงงานนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับถ้าเกิดท่านใดนะครับสนใจที่จะ renovate นะครับครบวงจรแบบนี้นะครับและอยากจะปรับปรุงซ่อมแซมภาพลักษณ์ขององค์กรหรือโรงงานแบบนี้นะครับสามารถติดต่อมาที่ตรงนี้เลยนะครับหรือโทรหาผมได้ที่ 082 นะครับ 619 2562 นะครับสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ